ข้อดีของ การปลูกต้นกล้าพื้นเมือง หนึ่งเราลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่าย ลดเรื่องยา ลดเรื่อง ปุ๋ย ไม่ต้องให้อะไรมากมายครับ แล้วก็ความเจริญเติบโต ของเขาเนี่ยเขาไปเรื่อยๆ แต่อายุ ยืนยาว อายุเนี่ยยืนยาวมากครับ ยืนยาวมาก เพราะว่าลำต้นแข็งแรง รากก็สามารถจะ หยั่งลึกลงไป มากครับ เพื่อนเพื่อนเกษตรวันนี้ จะพามาดู ตอนปลูกทุเรียน ต้นกล้านะครับ เนี่ยต้นกล้าต้นกล้าต้นพื้นเมือง ลักษณะเขาเนี่ยเพื่อนๆดู โคนก็จะแข็งแรง แข็งแรงมาก เราไม่ต้องไปทำอะไรมากครับเนี่ยปุ๋ยก็ให้นิดหน่อย ให้ลำต้นใหญ่ขนาดนี้ ข้อดีของ การปลูกต้นกล้าพื้นเมือง หนึ่งเราลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่าย ลดเรื่องยา ลดเรื่อง ปุ๋ย ไม่ต้องให้อะไรมากมายครับ แล้วก็ความเจริญเติบโต ของเขาเนี่ยเขาไปเรื่อยๆ แต่อายุ ยืนยาว อายุเนี่ยยืนยาวมากครับ ยืนยาวมาก เพราะว่าลำต้นแข็งแรง รากก็สามารถจะ หยั่งลึกลงไป มาก พอได้สัก ประมาณสักปีครับ ตอนนี้เนี่ยประมาณนี้ตอนนี้ปีครับ หรือปีกว่าๆเราก็จะมาทำการเสียบก้าง ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบ ตอนนี้รอช่วงเวลาและโอกาส จะมาเสียบ ลม คืออย่างหนึ่งลมก็ไม่สามารถที่จะว่า ทำอะไรต้นเราได้ ถ้าเราเป็นต้นกล้าอย่างนี้ เขาจะมีความแข็งแรง เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยก็หายห่วงเนี่ยดูผมไม่ได้พิถีพิถันนะมีกัดกินใบเราก็เราไม่ได้เอาต้นนี้ เราแค่เอา ให้พอโตเราก็ทำการเสียบ เพื่อนๆลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ลองไปปลูกดู หาต้นปันอาจจะประมาณต้นเนี้ยประมาณซื้อมาก็10 กว่าบาท ต้นกล้าต้น10 กว่าบาท หรืออาจจะเพื่อนๆก็สั่งเมล็ด ทางใน YouTube หรือทางอะไรเนี้ยได้นะครับ แล้วก็ปามาปลูก ลงเอาเม็ดลงหลุมเลย อันนี้ปลูกร่วมกับปาล์ม ปาล์มก็ตอนนี้ก็อายุก็10 ปีครับ10 ปีนะ แต่เขาก็สามารถก็อยู่ร่วมกันได้ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3นะครับ รุ่นแรกอยู่ทางโน้นครับ รุ่นแรกรุ่น2อยู่ฝั่งโน้นครับ ทางโน้นผมได้ทำการเสียบตาไป แล้วเป็นบางส่วน รุ่นนี้ยังเนี่ยอยากให้เพื่อนๆก็ดูว่า ปลูกเนี้ยเราไม่ต้องรีบจนเกินไปครับ เพื่อนเพื่อนดูว่าพื้นที่ของเพื่อนเพื่อนเป็น ที่ ระบบไหน ลาดเชิงเขาหรือเป็นที่ดินแบบสวน นี่ขนาดเขานี่อยู่ในร่องนี่บังเอิญมาร่องเนี้ยมันจะมาตรงอยู่ในร่องน้ำพอดี แต่เขาก็เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แข็งแรงต้นกล้านี้แข็งแรงมากครับ แข็งแรงมาก เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยก็ ผมก็ปลูกขึ้นไปตามลาดเชิงเขา ใส่ปุ๋ยก็ไม่มาก การดูแลน้อยน้อยที่สุดครับ นี่ต้นนี้ก็ปีกว่าครับต้นนี้ปีกว่า ทางนี้ปีกว่า รอจะเสียบ เดือนหน้าครับเดือนหน้ารอให้ฝนทิ้งช่วงนิดครับเพราะตรงนี้เราฝนมันเยอะก็ทำไม่ติด เนี่ยครับดูตรงโคนต้นเนี่ยขนาดเรา กำเนี่ย ไอ้มิดเนี่ยขนาดเนี่ยกำลังเสียบพอดีเลย แล้วต้นก็จะแตกเป็นรายงานนี่คือความเจริญเติบโตก็ขยายเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือลักษณะของต้นพันธุ์พื้นเมืองครับ ถ้าเพื่อนๆมี ที่บ้านมีแปลงมะม่วงหรือแปลงอะไรก็ปลูกเสริมก็ไปได้ครับแล้วก็ตัดมะม่วงตอนที่ว่าทุเรียนคิดว่าคง ไปได้แล้ว ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ